This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ เวลานี้ต้องบอกว่าผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับ ChatGPT Chatbot AI สุดอัจฉริยะค่ะ ที่บอกว่าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ แล้วมันก็เป็นกระแสไวรัลที่เกิดขึ้นรวดเร็วมากค่ะคุณผู้ฟัง เรียกว่าเหนือกว่าทุก AI ที่ผ่านมาที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยที่ใครๆเนี่ยต่างก็พูดถึงค่ะ วันนี้ค่ะ โบจะพาไปทำความรู้จักกับ ChatGPT AI ที่เขาว่ากันว่าอัจฉริยะกว่า AI ไหนๆที่ผ่านมา ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ทำไมทั่วโลกถึงฮือฮากันได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วโลกการศึกษาจะเป็นยังไงต่อไป เมื่อโลกของเราเนี่ยมี AI ที่ฉลาดฉลาดแบบนี้เข้ามาค่ะ ChatGPT ค่ะ เป็น Chatbot น้องใหม่ค่ะคุณผู้ฟัง ที่มันมีจุดเด่นก็คือมันสามารถที่จะโต้ตอบบทสนทนากับเราได้แบบไหลลื่นเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ มากกว่า AI ที่เรารู้จักกันอีกนะคะ อย่างเราเคยใช้ หรือว่าเวลาเราสั่งของอะค่ะคุณผู้ฟัง เราจะแชทกับร้านค้า แล้วมันจะตอบกลับมาเป็นระบบอัตโนมัติ ซึ่งเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยคุยกับบอท แต่เจ้า ChatGPT ตัวนี้ค่ะ มันจะตอบคำถามเราเหมือนเราคุยกับเพื่อนค่ะ เหมือนเราคุยกับมนุษย์นี่เอง มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังคุยกับบอทอยู่ค่ะ แล้วมันนะคะก็สามารถที่จะตอบคำถามที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากๆได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะสงสัยเรื่องอะไร มันก็สามารถที่จะหาคำตอบให้เราได้ทั้งหมดค่ะ แม้แต่คำถามน่ารักน่ารักค่ะคุณผู้ฟัง อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราจะกินอะไรดี มันก็จะสามารถหาคำตอบเป็นไอเดียให้เราได้ค่ะ หรือเวลาเราจะไปเที่ยวไหนจะขึ้นเหนือบ้างล่องใต้บ้างเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไง เราก็สามารถที่จะถามมันได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนที่ปรึกษาให้เรานั่นเองค่ะ โดยที่เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเราเนี่ยกำลังคุยกับบอทอยู่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าระบบนะคะที่มันจะตอบกลับมาเนี่ยหรือว่าคำถามที่เราถามไปคำตอบที่เราได้จาก ChatGPT ตัวนี้นะคะ ระบบมันจะไปรวบรวมข้อมูลมาจากทุกๆที่บนโลกใบนี้เลยค่ะ แล้วก็ประมวลออกมาเป็นคำตอบให้กับเรา มันทำได้นะคะแม้กระทั่งการเขียนสคริปต์เจ้า ChatGPT ตัวนี้ก็ทำได้ค่ะ แต่งเพลงค่ะคุณผู้ฟังก็ทำได้ จะเขียนข่าวหรือว่าเขียนแอดโฆษณาใน Facebook เนี่ย เจ้า ChatGPT ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ หรือแม้แต่ความอัจฉริยะนะคะ ที่มันสามารถที่จะเขียนโค้ดได้ด้วยค่ะ เชื่อแล้วล่ะค่ะว่ามันอัจฉริยะมากๆเลย จนคนทั่วโลกเนี่ยถึงได้ฮือฮาขนาดนี้ค่ะ แล้วจะเป็นยังไงคะ ถ้าเกิดว่า ChatGPT ถูกนำมาใช้กับการศึกษาค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่ามองในมุมของนักเรียน เอาอย่างนี้ถ้าโบสมมติตัวเองเนี่ยเป็นนักเรียนนะคะ โบว่าโบชอบนะคุณผู้ฟัง เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำการบ้านได้ง่ายมากค่ะ เราจะได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของเราเพียงแค่ถามคำถามเข้าไปค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามากในการที่จะไปค้นหาข้อมูล บางทีเว็บอากูเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามองในมุมครูค่ะ อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ ที่อาจจะนำ ChatGPT เนี่ยเข้ามาใช้ค่ะ จะมีทั้งเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะบางประเทศเนี่ยก็ได้ยินข่าวมาว่าถึงกับแบนเจ้า ChatGPT ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันอัจฉริยะเกินไปนั่นเองค่ะ คิดเล่นๆค่ะคุณผู้ฟัง ถ้ามันอัจฉริยะขนาดนี้เนี่ย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือแล้วหรือเปล่าคะ เพราะว่าแค่พิมพ์ถามคำถามลงไปเนี่ย เจ้า ChatGPT เนี่ยมันก็ไปรวบรวมคำตอบมาให้เราได้หมดเลยละค่ะ แต่ว่าคุณผู้ฟังคะมีคนที่ลองพิมพ์คำถามถามเจ้า ChatGPT เนี่ยว่าคิดยังไงถ้าเกิดว่าจะนำมันมาใช้ในการเรียนการสอน คำตอบที่มันตอบกลับมาเนี่ยมันบอกว่าเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือทางการศึกษานะ เพราะว่า ChatGPT อ่ะเป็นเพียงแค่โมเดลภาษาขนาดใหญ่เท่านั้นเอง ที่ได้รับการฝึกฝนให้สร้างข้อความที่เหมือนมนุษย์ตอบ โดยที่มีมนุษย์นั่นแหละเป็นคน Input ข้อมูลเหล่านั้นน่ะลงไป และมันเนี่ยก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการสอนด้วยค่ะ อันนี้เป็นคำตอบที่มีคนเขาลองพิมพ์ถามมันนะว่า ถ้าเกิดว่ามันจะเอามาใช้ในการสอนเนี่ยมันทำได้ไหม ซึ่งมันบอกว่าไม่ มันทำไม่ได้หรอก บอกว่าจริงๆแล้วหรือว่าเราอาจจะมองข้ามช็อตกันไปไกลหน่อยค่ะ เพราะเหมือนว่าเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดอีกหลายๆอย่างเลย แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะนำ ChatGPT มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของการศึกษาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ขอลองแชร์ไอเดียกันหน่อยดีกว่าค่ะ เผื่อว่าคุณครูเนี่ยจะได้ลองนำไปปรับใช้กันค่ะ อย่างแรกเลยเราสามารถที่จะใช้ ChatGPT ในเรื่องของการเรียนรู้หรือว่าอธิบายร่วมกันในห้องเรียนได้ค่ะ อันนี้แนะนำคุณครูนะคะว่าอาจจะลองนำเอาเจ้า AI ตัวนี้เนี่ยไปใช้เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในห้องเรียน อาจจะลองใช้แทน Google ไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองให้นักเรียนเนี่ยถามคำถามกับเจ้า Chatbot จี พี ที ตัวนี้ค่ะ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้นะคะ มาเปรียบเทียบกันดูค่ะ ว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมนะคะ แล้วก็อาจจะเรียบเรียงออกมาสื่อสารกันในห้องเรียนนะคะ ให้เกิดการอภิปรายร่วมกันนะคะ ว่ามันจะเกิดประสิทธิภาพได้ยังไงค่ะ หรือว่าอาจจะนำเจ้า ChatGPT ตัวนี้นะคะ ไปช่วยในเรื่องของการเขียนก็ได้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเจ้า ChatGPT ตัวนี้มันสามารถที่จะเขียนสคริปต์ได้ เขียนข่าวได้นะคะ เขียนได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ ที่เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์นะคะ คุณครูเองนะคะ ก็อาจจะมอบหมายให้นักเรียนค่ะ ไปเขียนงานมาสักสองเวอร์ชั่นค่ะ โดยเวอร์ชั่นแรกเนี่ยโบแนะนำว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนด้วยความคิดของตัวเองนะคะ ถ่ายทอดออกมาในกระดาษหรือสมุดของนักเรียนเองก็ได้ค่ะ เป็นแบบพื้นฐานเลย ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าคุณครูเนี่ยลองให้นักเรียนค่ะใช้งานเจ้า ChatGPT ตัวนี้เนี่ยในการช่วยเขียนค่ะ แล้วก็นำทั้งสองอย่างนี้นะคะ ทั้งสองเวอร์ชันนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกันดูค่ะ ว่าเป็นยังไงในเรื่องของไวยากรณ์ต่างๆที่จะเขียน โครงสร้างการเขียนเนี่ยเป็นยังไง หรือว่าลำดับความคิดต่างๆนะคะ เป็นยังไงค่ะ เพราะโบเชื่อค่ะว่า AI เนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ในงานเขียนออกมา ให้ได้เหมือนมนุษย์เราเนี่ยที่ถ่ายทอดอารมณ์ในงานเขียนออกมาได้แบบสวยงาม แล้วก็มีความรู้สึกได้เท่ากับมนุษย์เขียนแน่นอนค่ะ ตรงนี้เองค่ะที่คุณครูเนี่ยจะสามารถสื่อให้นักเรียนเห็นว่าคุณค่าจากการคิดงานของนักเรียนเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าการใช้ AI ทำแทนค่ะ ต่อไปค่ะ เจ้า ChatGPT ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยที่ดีในการทำงานของคุณครูได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามองเป็นงานรูทีนนะคะ อย่างเช่น การเขียนแผนการสอน การออกข้อสอบ หรือแม้แต่การหามุกตลกอันเนี้ยคุณครูก็สามารถที่จะถามคำถามกับเจ้า ChatGPT ตัวนี้ แล้วก็ให้มันเนี่ยหาคำตอบมาให้คุณครูนะคะสำหรับการเอาไปเป็นไอเดียในการสอนต่อไปได้นั่นเองค่ะ หรือว่าคุณครูนะคะสามารถที่จะสร้างห้องเรียนที่มัน active ขึ้นค่ะ โดยใช้เจ้า ChatGPT ตัวนี้ร่วมกับเทคนิคการสอนค่ะ อย่างเช่นอาจจะเป็นเทคนิค Think Pair Share อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้เจ้า ChatGPT เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่คุณครูจะใช้สอนในห้องเรียนค่ะ แล้วก็นำไปประยุกต์ ต้องบอกว่าโบว่ามันสามารถที่จะนำไปประยุกต์กับรูปแบบการสอนอื่นๆได้นะคะ อันนี้คุณครูต้องลองนำไปใช้กันดูค่ะ จะบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้า ChatGPT นะคะ จะให้คำตอบที่เรียกว่าน่าทึ่ง แล้วก็ดูน่าเชื่อถือมากๆกับเรานะคะ เมื่อเราป้อนคำสั่งลงไปค่ะคุณผู้ฟัง หรือว่าเราถามคำถามลงไปนะคะ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้อะค่ะที่เขาเปิดให้ทดลองใช้อะคนทั่วโลกเขาก็ว่ากันว่ายังมีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะสำหรับเวอร์ชันนี้ค่ะ อย่างเช่นบางคำถามเนี่ยอาจจะเป็นบางคำถามที่เจ้า ChatGPT ตัวนี้มันไม่รู้ แต่เราถามมันลงไป มันก็สามารถที่จะให้คำตอบเรากลับมาได้ อาจจะเป็นคำตอบที่ดูน่าเชื่อถือมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นคำตอบที่มั่วก็ได้ค่ะคุณผู้ฟัง และด้วยความที่มันเป็น AI ค่ะคุณผู้ฟัง ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือการอัปเดตข้อมูลนั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้า AI ตัวนี้ค่ะ มันจะทำงานโดยอาศัยการดึงข้อมูลที่มีอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วก็มาประมวลผลเพื่อเป็นคำตอบให้กับเราใช่ไหมคะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราถามคำถามที่มันเกี่ยวข้องกับอนาคตที่เรายังไปไม่ถึง หรือว่าข้อมูลปัจจุบันนั่นแหละ แต่ว่าในโลกออนไลน์บางส่วนเนี่ยมันยังไม่มีการพูดถึง เจ้า ChatGPT ตัวเนี้ยก็จะไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลตรงนั้นเข้ามาตอบคำถามเราได้ค่ะ หรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือคำตอบที่มันดึงมาค่ะ มันอาจจะดูเข้าท่านะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ ตรงนี้เองค่ะก็เลยเป็นจุดที่ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดจะใช้งาน Chatbot จี พี ที ตัวนี้ค่ะ และในอนาคตค่ะ ChatGPT จะเข้ามาเปลี่ยนโลกการศึกษาไปเลยก็ได้นะคะคุณผู้ฟัง แม้ว่าเราอาจจะเห็นภาพลางๆแล้วแหละ ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนโลกการศึกษาของเราได้ยังไงบ้าง แต่มันก็ยังไม่มีใครฟันธงค่ะ ว่ามันจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือ เหมือนกับที่เราใช้งาน Google อยู่หรือเปล่า และถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆค่ะ เราอาจจะมีประเด็นนะคะที่ให้ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับเจ้า ChatGPT ตัวนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้